วิธีที่ 3 การกระตุ้นแบตเตอรี่ในระบบให้มีแรงดันสูงขึ้นโดยใช้ไฟฟ้า 220 โวลต์เป็นแหล่งพลังงาน แบตเตอรี่เป็นอุปกรณ์ที่เป็นส่วนสำคัญสำหรับระบบผลิตไฟฟ้าเซลล์แสงอาทิตย์แบบ Stand Alone เนื่องจากระบบจะไม่สามารถทำงานได้ถ้าแบตเตอรี่เสื่อมหรือมีพลังงานไฟฟ้าเหลือในแบตเตอรี่ไม่เพียงพอ ทั้งนี้อาจเกิดจากแบตเตอรี่ถูกใช้งานเป็นระยะเวลานาน จนความต่างศักย์ไฟฟ้ามีค่าต่ำลดลงมาก หรือแบตเตอรี่ไม่ได้ถูกใช้งานเป็นเวลานาน จึงทำให้พลังงานไฟฟ้าที่สะสมในแบตเตอรี่ค่อยๆ ลดลงจนต่ำกว่าระดับแรงดันไฟฟ้า ที่จะสามารถจ่ายให้กับวงจรไฟฟ้าของเครื่องประจุไฟฟ้าในระบบ จึงทำให้ไม่สามารถประจุไฟฟ้าจากเซลล์แสงอาทิตย์ให้กับแบตเตอรี่ได้ ซึ่งระบบได้ออกแบบให้สามารถประจุไฟฟ้าได้จากเครื่องอินเวอร์เตอร์ที่ต่อกับไฟฟ้ากระแสสลับจากไฟบ้านทั่วไป มาใช้ในการประจุไฟฟ้า โดยขั้นตอนมีดังนี้ 1. สังเกตหน้าปัดแสดงความต่างศักย์ของแบตเตอรี่ โดยปกติจะมีความต่างศักย์ไม่น้อยกว่า 48 โวลต์ เนื่องจากในช่วงเวลากลางวันจะถูกประจุไฟฟ้าจากแผงเซลล์แสงอาทิตย์ ซึ่งหากไม่ถูกการประจุไฟจากแผงเซลล์อย่างเพียงพอ ความต่างศักย์แบตเตอรี่ก็จะลดลงในช่วงที่แสงแดดน้อย หรือมีการนำพลังงานไฟฟ้าในแบตเตอรี่ไปใช้งาน 2. ตรวจสอบสถานะของเบรกเกอร์ที่แผงหน้าปัดของกล่องอุปกรณ์หลัก โดยให้อยู่ในสถานะ off ทั้งหมดทุกตัว 3. นำสายต่อพ่วงที่ติดมากับระบบสำหรับใช้ในการต่อ AC in มาใช้ โดยปลายด้านหนึ่งติดตั้งเข้ากับช่อง AC in และอีกด้านเสียบเข้ากับระบบไฟบ้านปกติ 220 โวลต์ ที่มีการเชื่อมต่อมาด้วยปลั๊กพ่วงปกติ 4. ยกเบรกเกอร์ที่อยู่ภายในกล่องควบคุมหลักสำหรับเชื่อมต่อกับแหล่งกำเนิดไฟฟ้ากระแสสลับภายนอก หรือ CB6 Gen ให้อยู่ในตำแหน่ง On 5. ยกเบรกเกอร์แบตเตอรี่และสังเกตระดับความต่างศักย์ไฟฟ้าของแบตเตอรี่ที่หน้าปัดควรมีค่าไม่ต่ำกว่า 42 โวลต์ 6. เปิดอินเวอร์เตอร์ให้ทำงาน โดยกดที่ปุ่มเปิดเครื่องค้างไว้ จะมีเสียงดังเตือนจนกระทั่งหยุด เครื่องจึงพร้อมทำงานปกติ 7. สังเกตสถานการณ์ทำงานของอินเวอร์เตอร์ที่หน้าจอของตัวเครื่องจะอยู่ในโหมดชาร์จ โดยมีระดับพลังงานในแบตเตอรี่แสดงให้เห็นบนหน้าจอของตัวเครื่องอินเวอร์เตอร์ด้วย 8. สังเกตหน้าปัดแสดงความต่างศักย์ของแบตเตอรี่ที่กล่องควบคุมหลัก จะมีระดับความต่างศักย์ไฟฟ้าสูงมากกว่าเดิมก่อนที่จะมีการประจุไฟฟ้าผ่านเครื่องอินเวอร์เตอร์ ปล่อยให้มีการประจุไฟในแบตเตอรี่จนกระทั่งมีความต่างศักย์ไฟฟ้าของแบตเตอรี่เข้าสู่สภาวะปกติ หรือมากกว่า 48 โวลต์ จึงหยุดการประจุไฟฟ้า โดยถอดสาย AC in ออกจากจุดเชื่อมต่อที่หน้าปัดด้านหน้ากล่องควบคุมหลัก และขึ้นเบรกเกอร์โซล่าเพื่อใช้ไฟฟ้าที่ผลิตจากแผงเซลล์แสงอาทิตย์ประจุแบตเตอรี่ โดยผ่านเครื่องประจุไฟฟ้าที่ติดตั้งมากับระบบ ซึ่งจะทำให้อินเวอร์เตอร์กลับมาทำงานในสภาวะโหมดปกติต่อไป